ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเร่งตัวขึ้นนะครับจากสองประเด็นหลัก หนึ่ง การเบิกจ่ายงบประมาณที่ทำได้มากขึ้นนะครับเราเป็นที่ทราบกันว่าก่อนหน้านี้ไอ้ตัว G อ่ะ government spending เนี่ยมันน้อยนะฮะสองการส่งออกที่ขยายตัวเป็นบวกมากขึ้นนะครับเราได้ยินใช่ไหมว่าเขา มีเรื่องของมาตรการการกีดกันการค้าเนี่ยนะฮะซึ่งมันไม่ได้แค่ อี วี อย่างเดียวนะ เรากำลังพูดถึง Clean Tech ทั้งหมดเลยนะครับจีนเนี่ยได้มากลายมาเป็นผู้ส่งออกรถยนต์อันดับหนึ่งของโลกแล้วนะฮะสหรัฐเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะมีมาตรการในการจัดการกับ Clean Tech ของจีนนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ คือที่มาของตอนนี้คือวันก่อนเนี่ยนะฮะผมก็ได้วันเดียวเลยนะได้ capture หน้าจอแบบเหมือน capture หน้าจอสไลด์อะของ present ของของเอ่อกสิกรนะฮะมาหลายคนส่งมาให้ในไลน์มากนะฮะหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจผมก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็เลยไปดาวน์โหลดมานะครับน่าสนใจดีก็เลยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังบางส่วนแล้วกันนะครับอันนี้ไม่ได้เป็น report แบบแบบที่ผมดาวน์โหลดมานี่ไม่ใช่ report แบบอ่านนะคือมันคือ slide deck นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาคือเรียกว่าคัดเน้นๆเลยแล้วกันเดี๋ยวผมอาจจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนิดหนึ่งด้วยนะครับ คือทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ research เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเศรษฐกิจอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็มันครึ่งปีพอดีเนาะนะฮะเขาก็เลยบอกว่าเออมาดูกันซิว่าครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเร่งตัวขึ้นนะครับจากสองประเด็นหลัก หนึ่ง การเบิกจ่ายงบประมาณที่ทำได้มากขึ้นนะครับเราเป็นที่ทราบกันว่าก่อนหน้านี้ไอ้ตัว G อ่ะ government spending เนี่ยมันน้อยนะฮะสองการส่งออกที่ขยายตัวเป็นบวกมากขึ้นนะครับ ซึ่งปีต้องบอกว่าครึ่งปีแรกนะฮะตัวที่ช่วยพยุงเลยเนี่ยคือการบริโภคภาคเอกชนหรือว่า private consumption นะครับแล้วก็ tourism นะฮะการท่องเที่ยวนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะ export น่าจะมาน่าจะกลับมานะฮะจากแดนลบจะกลับมาเป็นแดนบวกแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะช่วยพยุงการขยายตัวของ จี ดี พี มากขึ้นไปอีกนะครับเราก็หวังว่า เราจะเห็น ภาพที่ดีขึ้นนะครับโดยถ้าเกิดดูเฉพาะครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะ การขยายตัวในจุดที่ถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เฉพาะครึ่งปีหลังนะครับ ทีนี้ มาตรการการกีดกันสินค้าซึ่งมันเริ่มต้นจากที่ของจากจีนไปสหรัฐเนี่ยนะฮะ ประเทศไทยจะได้อานิสงส์หรือเปล่านะครับคือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเราได้ยินใช่ไหมว่าเขา มีเรื่องของมาตรการการกีดกันการค้าเนี่ยนะฮะซึ่งมันไม่ได้แค่ อี วี อย่างเดียวนะ เรากำลังพูดถึง Clean Tech ทั้งหมดเลยนะครับจีนนี่เป็นผู้นำนะฮะเช่นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็น Clean Tech โซล่านะฮะแล้วก็ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่เป็นผู้นำขนาดไหนผมให้เห็นภาพนะครับ ใน Big Three ของ Clean Tech เนี่ยนะครับ บี อี วี คือรถไฟฟ้าเนี่ยจีนเนี่ย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโซล่าเนี่ยจีนเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะลิเธียมไอออน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือเยอะมากเยอะมากนะครับ เยอะแบบเยอะจริงๆนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยจีนเองเนี่ยนะครับยังเป็นผู้นำในการสกัดแร่ธาตุสำคัญด้วยนะครับผมจะไล่ไล่ให้ฟังนะครับ ทองแดงนะฮะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นิกเกิล ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกราไฟต์นะครับที่เอาไว้ทำแบตเตอรี่เราเรียกว่า battery grade เนี่ยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโคบอลต์ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลิเธียม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว rare earth ต่างๆเนี่ยนะฮะอีก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่แหละไม้ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จีนเนี่ยได้มากลายมาเป็นผู้ส่งออกรถยนต์อันดับหนึ่งของโลกแล้วนะฮะอยู่ที่ ห้าจุดสอง โดยประมาณนะครับ ห้าจุดสอง ล้านยูนิต นะฮะ ซึ่ง มันเยอะมากคือกราฟนี่แซงชาวบ้านขึ้นมาแบบแบบเรียกว่าไม่เห็นฝุ่นเลยนะฮะ ทีนี้ สหรัฐเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะมีมาตรการในการจัดการกับ Clean Tech ของจีนนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ การนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะฮะเดิมทีเนี่ยอัตราภาษีนำเข้าเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ rate ใหม่คือห้าสิบ นะครับ อี วี นะอันนี้หนักเลยเดิมเนี่ยยี่สิบห้า rate ใหม่คือหนึ่งร้อยนะครับโซลาร์เซลล์นะฮะเดิมคือยี่สิบห้า rate ใหม่คือห้าสิบนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องอย่างเช่น เข็ม syringe เดิมทีไม่มีภาษีนะฮะภาษีเป็นศูนย์ก็เพิ่มเป็นห้าสิบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าการส่งออกไปที่สหรัฐเนี่ยนะครับมันยากมากขึ้นพอสมควรนะครับและทรัมป์ทรัมป์เกี่ยวอะไรด้วยนะฮะทรัมป์เกี่ยวครับทรัมป์มีโอกาสกลับมาเป็นประธานาธิบดีสูงมากเลยนะฮะตอนนี้นะครับ แม้ว่าจะมีการถูกสกัดจากเรื่องทางกฎหมายแล้วไม่รู้แต่ว่าทาง สื่อตะวันตกเขาก็วิเคราะห์ว่าโอกาสเนี่ยนะครับ จะสูงมากถ้าจริงภาษีนำเข้าจากจีนสหรัฐจะสูงขึ้นไปอีกโดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างที่รู้กันดีว่าทรัมป์เนี่ยนะครับก็ประกาศเรื่องนี้ไว้ตั้งนานอยู่แล้ว ไอ้เรื่องภาษีเนี่ยนะครับมันก็ทำให้การย้ายฐานแผงโซล่าเนี่ยย้ายมาอยู่ที่อาเซียนเพราะว่าถ้าอยู่ที่จีนส่งไปที่สหรัฐไม่ได้ใช่ไหมครับ สหรัฐเนี่ยเคยนำเข้าแผงโซล่าจากจีนเนี่ยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ปัจจุบันนี้สหรัฐนำเข้าแผงโซล่าเนี่ยมาจาก แถวอาเซียนนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยนะฮะก็คือว่าการส่งออกของจีนเนี่ยมาอาเซียนได้เพิ่มขึ้นอย่างมากเพราะเป็นตลาดที่เติบโตและนำเข้าสินค้าเพื่อไปเป็นวัตถุดิบในการส่งออกต่อไปประเทศอื่นอีกนะครับ ปริมาณสินค้านำเข้า Clean Tech จากจีนเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับแล้วก็เพิ่มการตึงเครียดกับจีนกับสหภาพยุโรปพูดถึงปริมาณ Clean Tech ในยุโรปนะครับ ความสัมพันธ์การค้ากับสหภาพยุโรปเนี่ยน่าจะเป็นในทิศทางเดียวกันกับสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ประเด็นนี้เกี่ยวกับเรา ตรงเลยความสัมพันธ์การค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับอาเซียนน่าจะตึงเครียดขึ้นเพราะมีการใช้คำว่า bypass นะครับนโยบายภาษีของสหรัฐที่ต้องการจะป้องกันสินค้าจากจีนเนี่ยมาผ่านทางอาเซียนนั่นเอง ทีนี้ ประเทศไทยเราจะยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยทางทางศูนย์วิจัยศูนย์วิจัยกสิกรเขาบอกว่าอาเซียนต้องรวมพลังกันนะเพราะว่าต้องเพิ่มอำนาจต่อรองนะครับแล้วก็ต้องมีบทบาททั้งตลาดทั้งเศรษฐกิจแล้วก็เป็นศูนย์กลางการผลิตด้วยนะครับ China plus one อาจจะไม่ใช่กลยุทธ์การกระจายความเสี่ยงต่อไปในบริบทของ Clean Tech War นะฮะแต่ว่า Clean Tech และ อี วี เนี่ยจะเป็นโอกาสของไทยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับอาจจะเป็นนะครับอาจจะเป็น ทีนี้เดี๋ยวนี้เราได้ยินคำว่าเอ่อ supply เกิน supply เกินเยอะใช่ไหม คำว่า supply เกินเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะฮะคือ กำลังการผลิตเนี่ยนะฮะ มันเยอะ กว่าการบริโภคภายในประเทศอย่างยกตัวอย่างเช่นรถยนต์ไฟฟ้า คือหลายคนก็แบบเฮ้ยแต่ว่าคนอื่นก็ผลิตเกินส่งออกเราก็ผลิตเกินก็ส่งออกใช่ไหมคือคือมันใช่ฮะแต่ว่าในกรณีของจีนเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า sizing มันใหญ่มากมันไปกระทบกับตลาดของดั้งเดิมของประเทศนั้นๆเช่นยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา จีนเนี่ยเอากลมๆนะฮะคือ ผลิตใช้ในประเทศตัวเองเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ส่งออก สี่สิบ ก็คือมีอัตราผลิตเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือ ตัวเลขที่เราเห็นนะฮะในตอนนี้ทีนี้ พูดถึงว่า มาตรการกีดกันการค้าที่เพิ่มขึ้นในระยะสั้นเนี่ยนะครับ ไทยจะได้อานิสงส์หรือเปล่าเขาบอกว่าอานิสงส์ได้แต่ว่าจะได้จำกัดนะฮะจากหลากหลายประเด็นนะครับ สินค้าที่จีนเคยนำเข้าจากไทยเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างนะอ่ะนะฮะอะไรบ้างเอาผมยกตัวอย่างนี้เลยนะเอาเอาเอาตัวเลขจริงขอไปนะการตัวเลขจริงของปีนี้สี่เดือนนะสองพันยี่สิบสี่นะครับเอ่อตระกูลโพลิเมอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตระกูล chemical นะฮะสารเคมีลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยางเนี่ยลดลง สามสิบกว่าเกือบสามสิบนิดๆเปอร์เซ็นต์นะครับ จีนมีกำลังผลิตส่วนเกินแล้วก็ส่งผลต่อการระบายสินค้ามายังตลาดโลกรวมถึงไทยด้วยนะครับจีนมีกำลังการผลิตส่วนเกินในอุตสาหกรรมรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าแผงโซล่าและเส้นใยสังเคราะห์ เยอะนะฮะแล้วก็ทำให้การสัดส่วนการนำสินค้าอุปโภคบริโภคจากจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในไทยนะฮะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบสี่จุดเก้า เป็น สามสิบเจ็ดจุดหก นะครับ ห้ารายการสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไทยนำเข้าจากจีนสูงสุดนะฮะหนึ่งคืออุปกรณ์ไฟฟ้า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเป็นของจิปาถะกันใช้คำนี้นะฮะซึ่งมันกว้างมากเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ สามนะครับของตกแต่งภายในนะฮะ เก้าเปอร์เซ็นต์ สี่พืชผักผลไม้รวมถึง พืชผักผลไม้ที่ได้รับการผ่านกระบวนการแปรรูปแล้วนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ เสื้อผ้าและรองเท้า แปดเปอร์เซ็นต์ เยอะจริงนะฮะ ปัญหาเชิงโครงสร้างและความสามารถในการแข่งขันที่ลดลงทำให้การส่งออกไทยฟื้นตัวได้ช้ากว่าที่คาดการณ์นะครับเรามาดูกันว่าประเทศไทยเนี่ยเราส่งออกเรื่องอะไรบ้างนะครับ รถยนต์ สันดาปภายใน ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ แอร์หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยส่งออกแอร์ เครื่องปรับอากาศนะฮะอันดับสองเลยรองจากจีนแต่ว่าแต่ว่ารองเยอะนะแต่ว่าอันดับสองของโลกเลยนะครับ ฮาร์ดดิสก์นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งมันคนใช้น้อยลงไปแล้วยางรถยนต์ ข้าวนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะเราจะเห็นว่ามัน ตลาดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ามาดูในภูมิภาคเอเชียบ้างนะครับ การเติบโตของ Export สี่ เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเวียดนามในแซงโด่งเลย สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะโหดจริงเวียดนามปีนี้โหดมากไต้หวัน สิบจุดหก เกาหลีใต้ เก้าจุดหก สิงคโปร์ ห้าจุดหก อินเดีย สี่จุดศูนย์ จีน หนึ่งจุดห้า แล้วไทยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แต่ว่ามาเลเซียอินโดนี่ติดลบนะ แต่ถ้าเรามาดูเอ่อ export พวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับการเติบโตใน สี่ เดือนแรกเนี่ยนะครับ เกาหลีใต้เนี่ย สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไต้หวัน ยี่สิบสามจุดสาม เวียดนาม สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับและไทยอยู่ที่ เก้าจุดแปด ศูนย์วิจัยกสิกรปรับลดการคาดการณ์การขยายตัวเศรษฐกิจไทยทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวเลขล่าสุด ส่วนค่าเงินนะครับซึ่งหลายคนก็เป็นกังวลเหมือนกันผมก็ค่อนข้างกังวลเรื่องค่าเงินนะเงินบาทไทยยังคงผันผวนในทิศทางอ่อนค่าว่าณวันที่เราอัด คลิปนี้กันเนี่ยนะครับ เงินบาทเนี่ยกลับไปอยู่ที่สามสิบเจ็ดอีกแล้วหลังจากสามสิบหกอยู่มาหลายวันนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ้นไตรมาสสามเนี่ยทางศูนย์วิจัยกสิกรมองว่าค่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่านะครับเงินบาทและเงินสกุลอื่นของอาเซียนของเอเชียเนี่ยอ่อนค่าลงทั้งหมดเลยเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าเงินบาทไทยอ่อนเยอะนะฮะอ่าผมจะไล่ให้ฟังนะครับ หยวนอ่อนนิดหน่อยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอลลาร์สิงคโปร์ก็ประมาณเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับยูโรอ่อนเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินดองของเวียดนามประมาณ สี่จุดหก นะครับเปโซของฟิลิปปินส์ ห้าจุดห้า นะครับ ไต้หวันดอลลาร์นะครับ ห้าจุดหก นะครับรูปีของอินโดนีเซียนะครับ ประมาณ หกจุดสอง นะครับเงินบาท เจ็ดจุดสอง อ่ะ นะฮะเยอะมากแต่เยอะสุดครองแชมป์ไปคือญี่ปุ่นครับ สิบจุดแปด นะฮะ ปัจจัยที่กดดันให้เงินบาทอ่อนค่าเนี่ยก็คือเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าจากสัญญาณที่เฟดไม่ลดดอกเบี้ยสักทีนะครับตอนนี้ bond yield นี้ก็พุ่งขึ้นไปอีกนะครับก็ส่งผลให้เงินบาทอ่อนค่ามากขึ้นนะครับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวช้าแล้วก็แรงขายหุ้นและพันธบัตร ของนักลงทุนต่างชาตินะครับเฉพาะหุ้นไทยครึ่งปีนี้ก็ขายไปแสนกว่าล้านแล้วเยอะมากปกติปีนึงจะขายสักแสนล้านแต่ว่าปีนี้ครึ่งปีก็ไปแสนกว่าล้านแล้วนะครับ สามปัจจัยกระทบอุตสาหกรรมไทยในช่วงข้างหน้าต่อไปนะครับอันที่หนึ่งคือเบิกจ่ายภาครัฐยังไม่นิ่งนะฮะอันนี้ก็ ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับสินค้านำเข้าจากผลของสงครามการค้าซึ่ง ที่ต้องดูเลยเนี่ยนะฮะก็คือพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เอ่อแล้วก็เรื่องของพวก เหล็กนะฮะแล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์ อันที่สามคือต้นทุนมันเพิ่มนะครับต้นทุน raw mat เนี่ยเพิ่มเยอะมากของ เอส เอ็ม อี นะฮะเราจะเห็นข่าวว่าตอนนี้ร้านค้าร้านอาหารเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้มากนะครับเกิดปรากฏการณ์เอลนิโยต่อลานิญาเนี่ยก็ทำให้ ต้นทุนของ raw mat เพิ่มขึ้นนะครับต้นทุนแรงงานก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้นทุนพลังงานและต้นทุนด้าน การเงินก็ต้องเพิ่มขึ้นเช่นกัน นะครับ ดัชนีคาดการณ์ผลผลิตอุตสาหกรรมหรือที่รู้จักกันใน เอ็ม พี ไอ เนี่ยนะครับอาจจะหดตัว สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เทียบกับหดตัว สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วนะครับการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยสร้างรายได้ถึง สี่จุดห้า ล้านล้านบาทต่อปีแต่กำลังมีส่วนสนับสนุนเศรษฐกิจที่ลดลงภาพเป็นแบบนั้นนะครับสิ่งที่รัฐควรทำนะฮะสิ่งที่ควรทำ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่า หนึ่ง เร่งเบิกจ่ายนะฮะงบประมาณ สอง กวดขันสินค้านำเข้าและสนับสนุน local content นี่แหละประเด็นใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องสนับสนุน เอส เอ็ม อี ไทยเพราะว่าถ้าไม่สนับสนุน เอส เอ็ม อี ไทยซึ่งมีเกือบสามล้านรายและมีการจ้างงานสิบเอ็ดล้านกว่าคนถ้าระบบนี้ล่มสลายไปเนี่ยนะครับประเทศไทยจะอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสินค้านำเข้าต้องได้รับการ treat ให้คน local ไม่เสียเปรียบนะครับและมีการสนับสนุนการใช้ local content ชิ้นส่วนภายในประเทศวัตถุดิบภายในประเทศให้มากขึ้นนะครับ ผมพูดเสมอว่าเรา ส่งของไปขายยกตัวอย่างที่เช่นที่ประเทศจีนเนี่ยส่งไปยากมากนะครับโอ้โหกว่าจะผ่านอย.จีนอะไรวุ่นวายไปหมดนะครับแต่ว่าเขาสามารถส่งแบบ door to door นะครับผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์โดยไม่ต้องผ่านอย.เลยด้วยซ้ำนะครับไม่ต้องมีมอกก็ขายได้เป็นต้นเรื่องนี้ต้องจัดการ เรื่องที่สามครับเติมสภาพคล่องให้ เอส เอ็ม อี แล้วก็ ทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีสภาพคล่องมากขึ้นและต้องระวังปัญหาเรื่องน้ำด้วยซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ฟื้นตัวอย่างที่ควรจะเป็นนะครับเราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับมีภัยจากรอบด้านมีความท้าทายจากรอบด้าน ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ผ่านช่วงเวลานี้นะครับสิ่งที่พอจะบอกได้ก็คือการระมัดระวังความเสี่ยงลดต้นทุนนะครับแล้วก็รัดเข็มขัดเนี่ยอาจจะทำให้เราสามารถผ่านช่วงนี้ไปได้ ได้อย่าง อยู่รอดปลอดภัยมากขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังต่อสู้อยู่ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอยู่ก็ตามนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานอยู่ในบริษัทก็ตามหรือว่าทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับทาง Mission to the Moon เนี่ยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อไปและเราจะนำเนื้อหาสาระที่เราคิดว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านเนี่ยนะครับมาแชร์ที่นี่ทุกวันขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ อยากชวนทุกคนมาสมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership กันนะครับราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากๆเลยนะครับมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครและอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.